พี่พลอยน้องเพชรอยู่ไหน เพชรจ๋า เดี๋ยว เออถือแล้วเพชร เจะของนั่นซื้อพลอย
นั่งดีๆนะเดี๋ยวตกนะคะ
เก๋ <laughs> นั่งมึงอยู่ดิกะหลงดิเดี๋ยวนี้
ลงไม่ดีมันคือการตาย
อยากพ่อไหนเพชรเอา
คนขี่หก
แม่นติ
ใช่
<laughs> เออแม่นให้น้องพ่ออยู่นี่
กำลังนั่งสังเกตก็ชัดเจนคนหูจิตพี่น้อง อาเจียเขาลง น้องค่อยไหวแล้วเขาก็บอกเขาไหวเขาว่าไม่น้องเพชร หลง
กดอะไรขี้มาเฮ้ยตะกับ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 เฮ้ยตะกับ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 เฮ้ยตะกับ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  ยักษ์มา ยักษ์มายักษ์มาโอ้ย ว้า เฮ้ย เฮ้ย ว้า เฮียเฮียเฮ้ย เฮ้ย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 
น่ากลัวน่ากลัว
ว้าย โหหนูเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบายกับพี่ซะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว้าย โอ้ตายหลังก่อยไงหลัง เอาออกออกออก เอาเผาด้วยพี่น้อง
มันเกิดออก
โอ้ยไปเลย ว้าย
เอามาลูกมา
เฮ้ยเฮ้ย เอาเหรียญพี่หลอกกันแล้ว ค่ะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย อย่าเด้อเรียนหน่วยลงผุดมาทีวะ หาตัวใจ ไปวิ่งเลยเฮ้ยเหมือนไม่นั่นนั่งพับเพียบฐานแล้วเพื่อนนะ เฮ้ย วิ่ง ไปเว้ย
เอาเอา
ไปหาย่าเร็วให้ย่าช่วยเร็ว หาย่าให้ย่าช่วย
โอ้โอ้โอ้
เออ